จังไหนคือเป็นแบบนี้
อะไรครับเนี่ย
เอา
อะไรครับเนี่ย
เห็นบ้างที่ล่ะเอา
มีไก่ย่างด้วยไอ้ไก่ทอด
โอ้ พอดีเลยครับกินระหว่างทางไปภาคใต้
ไปไหนอ่ะ The best
The best
คันมีอย่างมีโตตายก่อนได้เลย
แสดงว่าฝั่งนู้นต้องเป็นข้าวเหนียวแน่นอนเลยครับต้องลุ้นกัน
ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้เปิดดูดิมีอะไร
โอ
ข้าวเหนียวอีห้ลี
นี่คือข้าวเหนียวนะฮะ
สุดยอดมากเลยจ้า
พี่ตุ๋นกินเลยครับ
โอ้
ไม่มีน้ำเลยนะครับ
เพลงก็น่ารักแบบนี้ดูสิอ่ะฝากขออนุญาตฝากโอ๊ยยังไม่หมดนะเนี่ย
มี ใส่ให้ใส่น้ำด้วยครับ
แสดงว่าต้องมีอะไรข้างในแน่นอนเลย ผมว่าต้องมีอะไรข้างในแน่นอนเลย
โอ้ใช่เหรอตุ๋น
ผมว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นเบียร์
คือมัน คิดไปไกลเลยนะนี่ คือไปร้องเพลงแต่ละที่ตอนนี้นะมีความรู้สึก happy มาก เพราะว่าข้าวของที่แฟนๆให้มาแต่ละอย่างคือใช้ได้จริงหมด แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับตู้เย็นมือถือนะคะ
พอดีเลยครับรถนักดนตรีกำลังขาดกระติกน้ำพอดี
วันก่อนได้ไอ้ไม้ปิ้งแล้วก็วันก่อนได้กระด้ง
ครับ
วันนี้ได้กระติกนะคะ
นี่เลยครับ
ได้กระติกในนี้มีกระตังไหมเนี่ย เอามาละพี่ละ โอ้ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะให้ดีกว่านี้จูงวัวมาให้เลยนะครับ
ไม่ จูงวัวอันนั้นมันของก้องห้วยไร่
ครับ
ของเรามันต้องจูงควายค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ลูกจ้างเขาสาวโรงงานได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตรับตรงนี้ตะโกนเรียกนานแล้วขอบคุณนะคะ จ้าว่าจังใดคะมาหาไอ้กล้องมาย้อมเปิดนะเอา เปิดไปเลยเอาขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ นี่ ไหนฮะโอ้
หัวหน้าครับฝั่งขวากดดันผมแล้วนะครับบอกว่าเลี้ยงให้ทีเลี้ยงให้ที
วันนั้นได้ฝาชีใหญ่
ครับ
วันนี้ได้ฝาชีเล็กจ้า
วันนี้เป็น ชีเล็ก
ขอบคุณมากนะคะน่ารักจริงๆเลยอ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นขออนุญาตเดินไปฝั่งนู้นเดินให้ครบก่อนนะ
มาแล้ว
หนาวแสงนีออนเนี่ย ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ได้เลยค่ะ จ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะรับตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเราจะร้องเพลงยาวๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้าขอบคุณนะคะ จ้า ขอบคุณนะคะโอ้โหกำลังใจชื่นฉ่ำหัวใจจริงๆ สุดยอดอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกองเชียร์บึ้มๆแล้วเนี่ย
ขนาดยังไม่เล่นยังสนุกสนานขนาดนี้
อ่าฮะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หน่อยรักตั๊กแตน โอ้ ไม่บอกก็รู้ว่าเมงกะลาบาเนี่ย
เหมือนมาเชียร์กีฬาเลยครับ
เมงกะลาบา เมงกะลาบาเมงกะลาบา
แปลว่าอะไรครับหัวหน้า
จิซ อยู่บ้านก็มีหนึ่งคน
ครับ
ชิเดชิเด
โอ้เยี่ยมมาก
ชิเด โอเคโอเคไปนอนแล้วนะ เราต้องสื่อสารให้ได้
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
หัวหน้าเรานี่หลากหลายภาษาครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห อันนี้ให้มาทั้งกระเป๋าเลย ขอบคุณค่ะคนนี้ที่คุยกันในเฟซหรือเปล่าเอ่ยโอ้ขอบคุณมากเลยนะ จำได้สิเวลาเราคุยกับใครเราก็จำได้ เขาบอกวันนี้เขาจะมาหา ไม่ใช่แฟนแฟนไม่ได้ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ได้เลยได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ โอ้ ต้องรับให้เมิดนะคะรับเมิดกับสีหน่อยอกหน่อยใจได้เนาะ ขอบคุณค่ะ อาจจะนานหน่อยนะคะแต่ว่านี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ
โอ้โห แบบอย่างที่ดีสมควรทำตามได้
ขอบคุณนะคะเดี๋ยววันนี้ตั๊กแตนมีเพลงมาฝากเยอะ